กันค่ะว่าถ้าเราให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งกลับมา ชีวิตเราจะเป็นยังไงรุ่งเรืองหรือรุ่งริ่งนะคะขอใช้ไพ่สองใบเป็นคำตอบ ถ้าให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งกลับมาชีวิตเราจะเป็นยังไงอุ้ยไพ่ดีทั้งคู่เลย ดังนั้นอยากแนะนำว่าให้โอกาสเธอเขาคงต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เป้าหมายของเขาในการคบคุณน่ะมีความสำเร็จ เช่น ถ้าเขากลับมาแล้วเขาสัญญาว่าต่อไปนี้จะดูแลเราเป็นอย่างดี จะส่งเสียเราจะ ให้ความช่วยเหลือเราหรือรักเราคนเดียวไปไหนไปกันอะไรประมาณนี้คืออะไรก็ตามที่คุณขอ จากเขานะคะในการกลับมาครั้งนี้ขอสัญญาเขาแปลว่าเขาจะทำให้ถึงเส้นชัยนะคะเขามักจะมีเรื่องทำให้คุณเซอร์ไพรส์ทำให้คุณแปลกใจอย่างเช่นเขาอาจจะเป็นการแก้ตัวไงที่เขาทิ้งคุณไปใช่ป่ะพอมาเจอคุณทีแล้วคุณโอเคที่จะคืนดีกับเขาเนี่ยเขาก็อาจจะมีดอกไม้มาให้เอาขนมที่คุณชอบมาให้ที่ผ่านมาอาจจะไม่เคยเลยแต่ตอนนี้แบบเอามาให้ถึงที่คือมักจะมีเหตุการณ์ทำอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์บ่อยๆแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็มองว่าคราวนี้เขากลับมาทุกอย่างมันจะดีขึ้นถ้าคุณให้โอกาสเขานะการสู่เส้นชัยการได้รับดอกไม้ซึ่งกุหลาบเนี่ยแทนความรักใช่ไหมคะและแถมมีหนำซ้ำตรงเสื้อก็มีรูปหัวใจอีกดังนั้นการกลับมาของเขาครั้งนี้นะคุณ ตั้งเงื่อนไขเลยว่าคุณอยากให้เขา ทำตัวยังไงนะคะไปไหนไปกันหรือไม่นอกใจกันหรือพัฒนาความสัมพันธ์จนถึงแต่งงานแต่งการอะไรเงี้ยเพราะไพ่มันดีทั้งคู่เลยรวมถึงใบสรุปนี่ก็ดีมากๆเลยนะคะดังนั้นถ้าเขามาขอโอกาสก็ลองพิจารณาดูนะคะเพราะเหมือนความสุขความสำเร็จมันรอเราอยู่ข้างหน้าค่ะคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ก็ดูกันเพื่อความเพลิดเพลินค่ะ